ผู้ว่าสระแก้วก็ว่าไม่มี ไม่ได้ออกให้ เขมรก็เลยจะมาออกเอกสารสิทธิ์ แน่นอนว่าเขมรออกไม่ได้ มันเป็นเขตของไทย ฟ้อง 100 ศาลก็แพ้ไทย 100 ศาล และทางกลาโหมของไทยก็ไม่ยอม และสั่งแจ้งเอาความผิดคนเขมรที่มารื้อรั้ว และกระทรวงการต่างประเทศทำหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการ และจะเอาเข้าประชุม GBC 8 กันยายนนี้ เพราะถ้าใช้กำลังทหารมันจะดูรุนแรงเกินไป ตอนนี้ไทยใช้เครื่อง LRAD Long Range Acoustic Device หรือว่าเครื่องขยายเสียงระยะไกล เป็นเสียงคลื่นความถี่สูง เดซิเบลสูงมาก สลายฝูงชนได้ดี เขมรเจอครั้งแรกก็จะงงว่าไทยทำอะไร ไทยคงต้องใส่ระดับความเข้มไปก่อน ตามหลักสากล ส่วนหลักสากูที่บางคนแนะนำว่าเอาสิ่งปฏิกูลไปพ่นใส่เขมรก็คงไม่มีนะครับ มันอุจาดตาเกินไป แอดมินคิดว่าท้ายที่สุดแล้ว เรื่องนี้จะหาทางออกได้ โดยที่ไม่มีโศกนาฏกรรมใดๆ หวังแบบนั้นนะครับ